แมลงดานานะครับแมลงดานาลอกคราบระยะสาม ตัวนี้เป็นแมลงดานาที่ ลอกคราบไปแล้วสามครั้งนะครับ ก็คือแมลงดานาที่ลอกคราบระยะสาม ข้อดีของการ แยก ไว้เป็น ตัวตัวนะครับ หมายถึง แยกเลี้ยง เดี่ยวๆนะครับ แยกเลี้ยงเป็นตัวเดียว ก็โดยการที่ จับมา ใส่ขวดนะครับจับมาใส่ขวด การที่ แยกแมลงนาแมลงดานา มาไว้เป็นเดี่ยวๆแบบนี้ก็ เราจะ ได้อัตราการรอดที่สูงนะครับ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ จะรอดนะครับ ก็มีตายบ้างก็ ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีบ้างก็ ลอกคราบไม่ออก แต่ถ้า เลี้ยงรวมไว้ เป็น หลายๆตัว แมลงดานาระยะ อ่อนๆก่อนจะถึง วัยเต็มวัย มันจะ กินกัน จะจะกินกันมากนะครับจะทำให้อัตราการรอดน้อย แต่ถ้า มาแยกไว้เป็น ตัวเดียว ตัวหนึ่ง อยู่ในขวดหนึ่งนะครับก็จะทำให้ อัตรารอดสูง ก็ ทำไม่ยากนะครับ หาขวดน้ำอัดลม หาขวดน้ำอัดลมมานะครับแล้วก็ล้างให้สะอาดนะครับ ล้างให้สะอาดแล้วก็ ใส่น้ำลงไปประมาณสัก เอ่อ เศษ หนึ่งส่วนหนึ่ง สองสามสี่ห้าประมาณเศษหนึ่งส่วนห้า ของขวดน้ำอัดลมนะครับ ขวดน้ำอัดลมที่เหมาะที่สุดก็เป็น ขนาดจุดสองห้าลิตรหรือถ้าให้ดีก็หาได้สองลิตรก็ยิ่งดี นะครับ เพราะว่าการลอกคราบของ แมลงดานาจะสะดวกขึ้นนะครับ แต่พอ ลอกคราบ ระยะสี่ไปแล้วนะครับลอกคราบระยะสี่ไปแล้ว ไม่ควรไว้ในขวดแบบนี้นะครับ ที่เคยทดสอบมา จะทำให้ ลอกคราบระยะสุดท้ายหมายถึงระยะห้ามันจะ ลอกคราบได้ยาก เพราะขวดมันจะเล็กครับขวดเล็ก แต่ถ้าหาขวดโตๆได้ก็น่าจะได้นะครับ เลย เปลี่ยน ปอลอกคราบระยะ สี่ไปแล้วนะครับต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนจากขวดน้ำอัดลม มาเป็น ถ้วยแบบนี้ครับก็โดยการหาถ้วยเก่าๆ อ่าถ้วยแบบนี้เป็นถ้วยพลาสติกนะครับ ถ้วยพลาสติกนะครับก็ คือถ้วยถ้วยที่เขาใส่ยำถ้วยที่เขาใส่ยำ เสร็จแล้วเอาสองใบ สองใบมาประกบรวมกันแบบนี้นะครับ ประกบรวมกันแล้วก็ เจาะข้างบนไว้นะครับเจาะข้างบนไว้เพื่อจะ ใส่น้ำ ใส่น้ำแล้วก็ใส่ แมลงดานาลงไป สะดวกต่อการให้อาหาร ล้างทำความสะอาดนะครับ เจ็ดวันทำความสะอาดหนึ่งครั้งนะครับ หรือจะมากกว่าเจ็ดวันก็ได้ เพราะ แมลงดานา อยู่ได้ในทุกสภาพน้ำนะครับ น้ำเสียแมลงดานาก็อยู่ได้นะครับ ขออย่างเดียวอย่าเป็นน้ำที่ ผสมคลอรีน หมายถึงน้ำประปา น้ำประปาที่ เปิดใหม่ๆอันนี้ต้องพักจนฝ่าคลอรีนจะหายไปนะครับ เสร็จแล้วพอลอกคราบระยะสี่แล้วก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นถ้วยแบบนี้ เพื่อ ให้มันลอกคราบระยะห้าได้ดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาไปดู แมลงดานาที่ ลอกคราบ ระยะที่ห้าเสร็จแล้วนะครับก็ เก็บไว้ รักเลี้ยงไว้ใน ในถ้วย ลักษณะนี้ครับ แต่ต้องเอาไป เก็บไว้ในภาชนะที่มี ฝาปิด อีกชั้นหนึ่ง เพื่อกัน แมลงดานาตัวเต็มวัยหนีนะครับเพราะแมลงดานาตัวเต็มวัยก็ เขาจะสามารถเปิดช่องแบบแบบนี้ออกได้นะครับเปิดช่องแบบนี้ เขาสามารถเปิดช่องแบบนี้ออกได้ ต้องไป ใส่ไว้ในภาชนะที่ สามารถ ปิดได้อีกชั้นหนึ่งเพื่อกันแมลงดานาตัวเต็มวัยหนีนะครับ คลิปนี้ ก็ พอได้รู้ว่าการ เลี้ยงแมลงดานาให้ รอด เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แบบไม่ยากนะครับแบบนี้ทำได้ไม่ยากนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ คลิปนี้ สวัสดีครับ